นี่คือ 5 อันดับสถานที่บนโลกที่คุณไม่มีทางเดินเข้าไปได้เด็ดขาด อันดับ 5 Vatican Secret Archive เอกสารลับกว่า 120,000 ฉบับ มีแค่โป๊ปและนักวิจัยที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นที่เข้าได้ อันดับ 4 เกาะเซนติเนลเหนือ North Sentinel Island ชนเผ่าดั้งเดิมที่ไม่ต้อนรับคนภายนอก เข้าใกล้คืออันตรายถึงชีวิต รัฐอินเดียประกาศห้ามเข้าอย่างเด็ดขาด อันดับ 3 Pitman Zone ใต้ทะเลลึก ที่สภาพแวดล้อมโหดจนมนุษย์ไม่สามารถลงไปได้ด้วยเทคโนโลยีปัจจุบัน อันดับ 2 แหล่งเก็บเมล็ดโลก Svalbard Seed Vault ศูนย์เก็บเมล็ดพันธุ์สำรองของโลก สร้างเพื่อใช้ตอนเกิดวิกฤตใหญ่ ผู้เข้าถูกจำกัดสุดๆ อันดับ 1 Area 51 สหรัฐอเมริกา ฐานทัพลับที่เฝ้าระวังขั้นสูง ห้ามประชาชนเข้าใกล้เด็ดขาด มีกล้องเซ็นเซอร์เฝ้าตลอด 24 ชั่วโมง นี่แหละ 5 สถานที่ที่มนุษย์ธรรมดาอย่างเรา แค่คิดจะเข้าก็ผิดกฎหมายแล้ว